เรียบง่ายเมนูสุดท้ายของเรานะครับทำง่ายอีกแล้วครับแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ชอบรับประทานกันแน่นอนครับเราจะทำชีสเค้กที่มีรสชาติของนี่ครับไวท์ช็อกโกแลตนะครับและด้านบนเนี่ยก็จะมีเยลลี่รสแครนเบอรี่ด้วย ผมต้องบอกว่าเวลาที่เราทำอะไรเรียบง่ายเนี่ยนะครับส่วนประกอบจะไม่เยอะมากนั่นหมายความว่าส่วนประกอบทุกส่วนประกอบควรจะเป็นส่วนประกอบที่มีรสชาติที่ดีนะครับอย่างไวท์ช็อกโกแลตเนี่ยพลก็จะใช้ไวท์ช็อกโกแลตคุณภาพดีเลยของของสวิตเซอร์แลนด์นะครับเราจะใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้ากรัม การละลายไวท์ช็อกโกแลตนะครับไวท์ช็อกโกแลตเขาจะค่อนข้าง sensitive กับความร้อนนะครับดังนั้นเราจะไม่ ใส่หม้อต้มลงไปตรงๆนะครับสับให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ เอาละละเราก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ชีสเค้กสูตรนี้ง่ายเพราะว่าเราไม่ต้องเข้าเตาอบครับเราจะให้เขาเซตตัวได้ด้วย เจลาตินครับในส่วนแรกที่พลใช้พลใช้ทั้งหมดแผ่นครึ่ง เอาแช่ลงไปในน้ำแข็งให้นุ่มดีครับฐานชีสเค้กแน่นอนนะครับว่าเราจะต้องมี digestive biscuit หน้าตาแบบนี้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะเอาตัวนี้ครับมาทำเป็นฐานชีสเค้กซึ่งเราจะใช้เนยด้วยนะครับเราก็จะเอาเข้าไมโครเวฟละลายครับ ส่วนบิสกิตนะครับใส่ลงไปในถุงครับ บดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เนยละลายแล้วครับผมใส่ลงไปเลยครับ ผสมให้เข้ากันครับ ให้เนยกระจายทั่วๆเดี๋ยวเราก็จะใส่แครกเกอร์นะครับลงไปถ้วยครับ คนใช้สกู๊ปไอติมช่วยจะได้กะให้เท่าๆกันในแต่ละถ้วยนะครับใส่ลงไปที่ฐานครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กดให้ แน่นๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราพักในตู้เย็นเล็กน้อยครับเนยเนี่ยครับเวลาที่เขาโดนความเย็นแป๊บเดียวก็เซตตัวละตัวแครกเกอร์จะได้อยู่ตัวนิดหนึ่งนะครับกลับมาดูที่ไวท์ช็อกโกแลตนะครับไม่ต้องใช้ความร้อนสูงเลยไวท์ช็อกโกแลตละลายง่ายครับผม อ่าละลายดีแล้วนะครับ ผลทิ้งไว้บนหม้อน้ำร้อนอย่างนี้นะครับแต่ยกออกจากความร้อนครับตอนนี้เจลาตินลองดูนะฮะหลังจากที่เราแช่น้ำแล้วเขาจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็บีบให้น้ำออกเล็กน้อยนะครับเราก็จะเอานมครับเข้าไมโครเวฟ ประมาณสักยี่สิบวิพอแล้วครับอย่าให้ร้อนเกินไปนะครับเอาละละเรามีครีมชีสนะครับใส่ลงไปในโถตีเลยระหว่างนี้ก็ตีครีมชีสให้นุ่มขึ้นก่อนครับ นมของพลตีดแล้วฮะ ไม่ร้อนมากเกินไปนะครับแต่ก็ร้อนพอที่จะทำให้เจลาตินละลายครับ ใส่เจลาตินลงไปนะครับส่วนที่เหลือนะครับเราเอานมข้นหวานนะครับใส่ลงไปครับ ไวท์ช็อกโกแลตนะครับ คนให้เข้ากัน พอคนให้เข้ากันแล้วนะครับเราก็ใส่ส่วนประกอบที่เป็นของเจลาตินลงไปนะครับเมื่อกี้เจลาตินกับนมละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ คนให้เข้ากัน สุดท้ายก็เป็นวิปครีมนะครับซึ่งวิปครีมเราตีให้ขึ้นดีแล้วนะครับ คนอย่างเบาๆนะครับ ให้เข้ากันดี เดี๋ยวเราก็จะเอามาหยอดลงไปนะครับเราเหลือด้านบนไว้เล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราจะใส่ เยลลี่ลงไปนะครับ พักในตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ตัวชีสเค้กเนี่ยเซตตัวดีใช้เวลา สามสิบ นาทีครับสำหรับตัวเยลลี่ด้านบนนะครับเราใช้เจลาตินทั้งหมดสามแผ่นครับคุณผู้ชมแช่น้ำเย็นน้ำเย็นอันเดิมเลย อันนี้เป็นน้ำแครนเบอรี่นะครับแต่เราแบ่งออกมาเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะครับแค่นี้ก็พอนะฮะเราไปทำให้เขาอุ่นนิดนึง เข้าไมโครเวฟประมาณยี่สิบวินาทีเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ร้อนมากนะครับแต่ร้อนพอ ให้เจลาตินละลายได้ครับ เอาละใส่ลงไปครับ ตรงนี้เราจะต้องเรียกว่าเป็นน้ำแครนเบอรี่ที่มีเจลาตินเข้มข้นถ้าผมเท ตัวนี้ลงไปในน้ำเย็นใช่ไหมครับมันก็อาจจะทำให้เป็นลิ่มๆได้ดังนั้นผมจะเรียกว่าทำให้เขาคลายตัวนิดนึงนะครับก็เนี่ยครับ เทเย็นลงร้อนนะครับอย่าเทตัวร้อนลงเย็นนี่ให้เราเทอย่างนี้ครับแล้วคนให้เข้ากัน ผมจะช่วยนิดนึงนะครับโดยการที่เอามาไว้ในโถน้ำแข็งที่เมื่อกี้เราแช่เจลาตินนะครับเย็นใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะเอามาเทใส่ลงบนหน้าชีสเค้กครับชีสเค้กตอนนี้น่าจะเซตประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็ได้ชีสเค้กหน้าตาน่ารับประทานอย่างนี้คุณผู้ชมลองดูสิครับด้านบนเป็นเยลลี่แครนเบอรี่ตรงนี้เป็นชีสเค้กตรงนี้เป็นบิสกิตนะครับเจาะลงไปถึงชั้นล่างเลยครับทุกชั้นนะครับ แล้วเราก็ตักขึ้นมาแบบนี้ครับ อือหือ อร่อยจริงๆครับเรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาไม่นานเลยนะครับแล้วก็เป็นเมนูที่เรียบง่ายทำไม่ยากแต่หลากรสหลากสัมผัสหลากมิติครับและนี่ก็คือเมนูที่มีชื่อว่าชีสเค้กไวท์ช็อกโกแลตและเยลลี่แครนเบอรี่ครับ ถ้าไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงนะครับหรือเมนูดีๆจากรายการของเรานะครับง่ายๆครับแฟนๆ YouTube สามารถกด subscribe ได้เลยครับรับรองว่าส่งตรงถึงบ้านแน่นอนครับตรงนี้เลยครับ